ตอนที่0188พันธมิตรเทียนไห่กว่าการตีเหล็ก ดูเหมือนว่าเราต้องศึกษากลยุทธ์อย่างระมัดระวัง ถังอูหลินพูดอย่างจริงจัง ไปกลับไปคุยกันเซี่ยเซี่ยไม่ลังเล การเผชิญหน้ากับครูอูจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับพวกเขา ในขณะนี้ผู้สื่อสารนำทางจิตวิญญาณของถังอูหลินดังขึ้นอาจารย์เมื่อมองไปที่หมายเลขถังอูหลินก็รู้ว่าใครโทรมา อูหลินมาหาฉันเมื่อมีเวลาฉันมีอะไรจะบอกเธอเสียงของมู่เฉินดูแผ่วเบาและอารมณ์ของเขาดูแตกต่างจากปกติเล็กน้อย ครับอาจารย์ผมไม่มีอะไรทำแล้ว ผมจะไปที่นั้นแม้ว่าถังอูหลินจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่มู่เฉินก็ปฏิบัติต่อเขาเป็นอย่างดี ดังนั้นเขาจึงไม่กล้าทำละเลยเขา วางสายถังอูหลินกล่าวว่าพวกคุณคุยกันก่อนฉันจะไปที่สมาคมช่างตีเหล็ก แล้วเราจะคุยกันเมื่อฉันกลับมา ฉันจะบอกคุณสั้นๆว่าทักษะจิตวิญญาณของครูวู่คืออะไร เรากำลังจะเผชิญหน้ากับใช่มันควรจะเป็นความสามารถวิญญาณแรกของเขาหน้ากากน้ำแข็งและความสามารถวิญญาณที่สองของเขาหมอกน้ำแข็ง ในขณะนี้เขาบอกบางคนสั้นๆ เกี่ยวกับทักษะจิตวิญญาณหลักสองประการของเขาในการต่อสู้กับวู่ฉางคง ในขณะที่ทุกคนยังคงตกตะลึงกับความแข็งแกร่งของวู่ฉางคงเขาก็จากไปอย่างรวดเร็วและมุ่งตรงไปที่สมาคมช่างตีเหล็ก เมื่อถังอูหลินมาถึงห้องทำงานของมู่เฉินเขาพบว่ายังมีคน 2-3 คนอยู่ในสำนักงานนอกจากมู่เฉินแล้วยังมีเซนหยูและมู่ซีเห็นได้ชัดว่ามู่ซีมาที่นี่หลังจากพิธีเปิด อาจารย์ถังอูหลินคำนับมู่เฉิน เอาละมาทำกันเถอะมู่เฉินชี้ไปที่เก้าอี้หน้าโต๊ะของเขามีสองที่นั่งเซนอยู่นั่งในที่หนึ่งและอีกที่ว่างและมู่ซียืนข้างมู่เฉิน ในเวลานี้ดวงตาของหญิงสาวที่หยิ่งยโสดูแปลกไปเล็กน้อยและสีหน้าเมื่อเธอมองไปที่ถังอูหลินก็ดูเหมือนจะแตกต่างไปจากเมื่อก่อนเล็กน้อย เมื่อถังอูหลินนั่งลงเขาตระหนักว่ามีบางสิ่งที่คุ้นเคยบนโต๊ะของมู่เฉินมันเป็นชิ้นส่วนโลหะสีฟ้าอ่อนที่มีพื้นผิวไม่สม่ำเสมอเป็นวงกลมพื้นผิวเหล่านี้ดูเหมือนมีชีวิตจากมุมต่างๆลวดลายของพื้นผิวแตกต่างกันมาก ทองแดงที่ตั้งคันสีน้ำเงินซึ่งเป็นโลหะหายากพิเศษมากมีลักษณะการขยายพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งมาก แต่โครงสร้างภายในนั้นซับซ้อนและมีสิ่งเจือปนมากมาย อย่างน้อยทองแดงที่ตั้งคันสีน้ำเงินหลังจากการตีขึ้นรูป 1,000 ครั้งก็สามารถใช้สร้างสิ่งของได้ ถังอูหลินสามารถบอกได้อย่างรวดเร็วว่าชิ้นส่วนของทองแดงตั้งคันสีน้ำเงินที่อยู่ข้างหน้าเขาเขียนโดยเขา โลหะบริสุทธิ์ 1,000 000 ชิ้นที่เขาสร้างขึ้นจะมีความคุ้นเคยและการรับรู้ที่แข็งแกร่งมากและแม้แต่ความรู้สึกใกล้ชิดเช่นเดียวกับฉันลูกของตัวเอง คุณรู้หรือไม่มู่เฉินขมวดคิ้วเล็กน้อยและพูด ใช่ฉันรู้ถังอูหลินรีบยืนขึ้นอีกครั้งและถามอย่างไม่แน่ใจอาจารย์มีอะไรที่ฉันทำผิดหรือเปล่า เซนอยู่ผู้ซึ่งนั่งถัดจากถังอูหลินยิ้มอย่างมีเลสไนไม่ผิด แต่ถูกต้องเกินไประดับของคุณเกือบจะไล่ตามอาจารย์ของคุณแล้วคุณรู้หรือไม่ ถังอูหลินมองไปที่เซนอยู่โดยไม่รู้ตัว มู่เฉินกล่าวว่าบอกฉันเกี่ยวกับลักษณะของทองแดงที่มีคันสีน้ำเงิน ถังอูหลินรีบพูดว่าทองแดงสีน้ำเงินซึ่งเป็นของทองแดงประกอบด้วยทองแดง 30% และองค์ประกอบที่หายากต่างๆซึ่งหนึ่งในนั้นคล้ายกับฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนซึ่งมีความพิเศษมาก ดังนั้นชื่อนี้จึงมีพลังวิญญาณที่ยอดเยี่ยมลักษณะการส่งผ่าน ดังนั้นจึงเรียกอีกอย่างว่าเครื่องขยายพลังวิญญาณเป็นหนึ่งในโลหะหายากที่ผู้ควบคุมจิตวิญญาณหลายคนต้องเลือกเมื่อสร้างชุดเกราะต่อสู้ของตนเอง อย่างไรก็ตามมีสิ่งเจือปนสูงและโครงสร้างภายในเป็นตัวแปร ดังนั้นจึงเป็นยากที่จะปลอมแปลงเป็นร้อยๆครั้ง มันจำเป็นต้องปลอมโดยตรงเพื่อทำให้คุณลักษณะของมันแข็งแกร่งขึ้น และในขณะเดียวกันก็ทำให้ลักษณะของมันแตกต่างกันอย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นจึงถือได้ว่าเป็นการตีขึ้นรูปที่ประสบความสำเร็จเป็นพันครั้งคุณค่าของมัน ตกลงมู่เฉินขัดจังหวะเขาและไม่ปล่อยให้เขาพูดต่อคุณเป็นคนทำทองแดงตั้งท้องสีน้ำเงินชิ้นนี้ เราได้ตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วและมันก็มาถึงระดับชั้น2แล้วและมันก็เป็นระดับบนเกรดของเกรด2กล่าวอีกในหนึ่งห่างออกไปเพียงก้าวเดียวคุณก็สามารถเข้าสู่ระดับชั้นหนึ่งของพันหลอมได้คุณรู้ไหมว่าสิ่งนี้หมายความว่าอย่างไร ทั้งอูหลินบ่นพึมพำหมายความว่ามีโบนัสพิเศษ เซนยฟูหัวเราะฮ่าฮ่าและมู่ซีก็อดไม่ได้ที่จะพูดว่าคุณเสียเงินหรือเปล่า มู่เฉินจ้องมองลูกสาวของเขาอย่างไม่พอใจ ดังนั้นเธอจึงไม่กล้าพูดอะไร ทั้งอูหลินคิดกับตัวเองฉันจะเสียเงินไม่ได้หรือฉันไม่รู้ว่าในอนาคตจะต้องใช้เงินเท่าไหร่และตอนนี้การปลอมเป็นหนทางเดียวที่จะทำเงินได้ นี่หมายความว่าคุณได้มาถึงประตูหลิงต้วนแล้วเสียงทุ้มต่ำของมู่เฉินปลุกถังอูหลินจากอาการปวดท้อง ประตูแห่งการฝึกวิญญาณ ถังอูหลินเงยหน้าขึ้นด้วยความประหลาดใจและมองไปที่อาจารย์ มู่เจินพูดเสียงทุ้มพันตีเหล็กระดับแรกหรือที่เรียกว่าการตีขึ้นรูปครึ่งวิญญาณหมายถึงความจริงที่ว่าช่างตีเหล็กสามารถเริ่มหล่อหลอมโลหะด้วยพลังบางอย่าง ทำให้มันเต็มไปด้วยจิตวิญญาณจากนั้นมันจะเป็นปลอมแปลงและหลอมรวมร่างกับปรมาจารย์จิตวิญญาณเองเมื่อถึงเวลาสามารถรวมเข้ากับปรมาจารย์จิตวิญญาณได้ดีขึ้นเพื่อสร้างเอฟเฟกต์ที่มากขึ้น หากส่วนประกอบเกราะต่อสู้ทองแดงท้องสีน้ำเงินระดับ2สามารถเพิ่มการเพิ่มขึ้น 10% จากนั้นระดับที่1เพิ่มขึ้น 12% และแม้ว่าจะเป็นการฝึกจิตวิญญาณเพิ่มขึ้นเพียง 15% เท่านั้น ดังนั้นในโลกแห่งการตีเหล็กเป็นที่เชื่อกันเสมอว่าผู้ที่สามารถบรรลุขั้นที่หนึ่งของการขัดเกลาพันขั้นตราบใดที่พวกเขาไปถึงระดับการฝึกฝน พวกเขาจะสามารถกลายเป็นนักหลอมวิญญาณได้อย่างแน่นอนนั่นคือคนที่5อันดับช่างตีเหล็ก ฉันเห็นงานที่คุณส่งมาในครั้งนี้และมากกว่าครึ่งเป็นงานระดับ2ซึ่งหมายความว่าตอนนี้คุณสามารถเป็นช่างตีเหล็กระดับ4ได้แล้ว เกรด4เมื่อได้ยิน2คำนี้ ในที่สุดถังอูหลินก็เข้าใจถึงความสำคัญของพันหลอมระดับ2สำหรับเขา ตามระเบียบปกติของสมาคมช่างตีเหล็กในการเป็นช่างตีเหล็กระดับ4ก่อนอื่นต้องสามารถหลอมโลหะพันหลอมได้2ชิ้นติดต่อกันและในขณะเดียวกันก็ต้องสามารถสร้างรูปร่างพัน โลหะหลอมและโลหะพันหลอมระดับ2ที่นายมู่เฉินกล่าวว่าสามารถทำได้นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ยินเกี่ยวกับการเป็นช่างตีเหล็กระดับ4โดยตรง คุณคิดว่ามันแปลกไหมที่คำสั่งของฉันแตกต่างจากข้อบังคับของสมาคมมู่เฉินพูดเบา ฮ่าฮ่า มันค่อนข้างแปลก ฉันยังไม่ได้ลองสร้างเครื่องประดับจักรกลของพันหลอมเลยถังอูหลินพูดอย่างไม่แน่นอน มู่เฉินถอนหายใจเบาๆเหตุผลที่สมาคมไม่มีข้อบังคับเช่นนี้ เพราะมีคนเพียงไม่กี่คนที่สามารถหลอมโลหะระดับ2ของพันขั้นสูงก่อนที่จะกลายเป็นช่างตีเหล็กระดับ4นับประสาอะไรกับอัตราความสำเร็จที่มากกว่า 100% ชอบคุณ50เดิมทีฉันบอกว่าคุณสามารถปรับปรุงความเข้าใจของคุณโดยปล่อยให้คุณพักผ่อนอย่างเต็มที่ในช่วงเวลาที่คุณจากไป คุณสบายดีและคุณทำให้เราประหลาดใจมากนี่เป็นก้าวกระโดดเชิงคุณภาพตามที่กฎที่ไม่ได้พูดของโลกการตีเหล็ก ระดับที่2ของโลหะบริสุทธิ์พันชนิดหากความน่าจะเป็นเกิน 20% จะต้องเป็นช่างตีเหล็กระดับ4ดังนั้นขอแสดงความยินดีด้วย เกรด4ระดับที่4หมายความว่างานที่คุณรับสามารถเพิ่มขึ้นไปอีกระดับหนึ่งและงานที่เพิ่มระดับตามประสบการณ์ก่อนหน้านี้เทียบเท่ากับรายได้ของคุณอย่างน้อย2 เท่า หากคุณสามารถบรรลุการฝึกอบรมทางจิตวิญญาณได้ในอนาคตก็ไม่ควรเพิ่มเป็น2เท่าง่ายกว่าสูงกว่า ดวงตาของถังอูหลินเป็นประกายทันที แฟนเงินตัวน้อยกำลังคิดว่าจะหาเงินได้อีกเท่าไหร่เสียงของมู่ซีดังขึ้นในหูของเขา ใช่ถังอูหลินเห็นด้วยโดยไม่รู้ตัวและหลังจากที่เขาตกลงเขาก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเมื่อเขาหันไปมองเขาเห็นว่ามู่ซีมาหาเขาด้วยเจตนาร้าย พ่อคุณคงเห็นแล้วว่านักเรียนที่คุณสอนนั้นไร้ค่าแค่ไหน พวกเขารู้แต่เรื่องเงินและพวกเขาไม่มีอุดมคติเลยมู่ซีพูดพร้อมกับเบ้ปาก เงียบเพื่อข้ามู่เฉินพูดด้วยความโกรธเจ้าเป็นผู้หญิงเต็มตัวที่ไม่รู้ว่าคนหิวโหยขนาดไหน หากชีวิตไม่ได้ถูกบังคับเขาจะต้องการเงินมากขนาดนั้นตั้งแต่อายุยังน้อยอย่างนั้นหรือ อูหลินไม่สนใจเธอชอบมันไม่มีอะไรผิดเกี่ยวกับเงิน อุตสาหกรรมของเราเป็นอาชีพที่เผาผลาญเงิน ดังนั้นจึงเหมาะสมสำหรับคุณที่จะประหยัดเงินให้มากขึ้นก่อนเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการฝึกจิตวิญญาณในอนาคตของคุณ อาการฝึกมีค่าใช้จ่ายไหมถังอูหลินมองมู่เฉินด้วยความประหลาดใจ ตอนที่189ทองแดงตั้งท้องสีน้ำเงินพันหลอม มู่เฉินพยักหน้าและพูดว่ายิ่งโลหะหายากเท่าไหร่ พวกเราช่างตีเหล็กก็ยิ่งสามารถค้นพบความรู้สึกของการฝึกจิตวิญญาณได้มากขึ้น ในเวลานั้นคุณต้องซื้อโลหะหายากเพื่อโจมตีเนื่องจากผลกระทบของการฝึกฝนทางจิตวิญญาณล้มเหลวโลหะจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ถูกทิ้ง ไม่เหมาะที่จะรับงานมาลองไม่เช่นนั้นค่าตอบแทนของคุณจะมากขึ้นด้วยพรสวรรค์ของคุณ สมาคมจะจัดหาบางอย่างให้คุณในเวลานั้นแต่คุณต้องซื้อเองด้วยช่างตีเหล็กทุกคนส่งผลกระทบต่อการฝึกจิตบางครั้งมันก็เจ็บปวดยิ่งกว่า เส้นอยู่หัวเราะเบาๆมันเจ็บปวดมากกว่าฉันใช้หนี้มา5 ปีแล้วผู้ชายคนนั้นมันเทียนยังจ่ายหนี้ไม่ครบไม่อย่างนั้นคุณคิดว่าทำไมเขาถึงหมดหวังที่จะทำงานนี้ ทั้งอูหลินกลืนน้ำลายเต็มปากครูยังไม่ได้ชำระหนี้คุณเป็นหนี้เท่าไหร่ มู่เฉินส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้และพูดว่าเอาล่ะ อย่าพูดถึงเรื่องนี้ในตอนนี้ครั้งนี้ฉันเรียกคุณมาที่นี่เพื่อสองสิ่งหลักหนึ่งคือการยืนยันสถานะของคุณในฐานะช่างตีเหล็กระดับ4เดี๋ยวก่อนคุณต้องทำ2อย่างงานตีเหล็กของพันหลอมหากคุณทำ2ชิ้นเสร็จและมีงานระดับ2ฉันจะยกเว้นคุณจากการประเมินอื่นๆและคุณจะได้รับการอัปเกรดเป็นช่างตีเหล็กระดับ4โดยตรง ใช่ขอบคุณอาจารย์อย่างไรก็ตามถังอูหลินเป็นชายหนุ่มที่มีหัวใจแม้ว่าเขาจะเศร้าเล็กน้อยเพราะการฝึกวิญญาณจะต้องใช้เงินแต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องพิจารณาในตอนนี้ ถังอูหลินจำได้ว่าการฝึกจิตวิญญาณจำเป็นต้องมีระดับการบ่มเพาะที่เหนือกว่าวงแหวนที่3ผมยังห่างไกลจากถนนวงแหวนรอบ3ไม่ใช่ว่าใครจะเข้าสู่ระดับนั้นได้โดยการไปถึงระดับการตีเหล็ก มู่เจินกล่าวว่าเวลาที่เจ้าจะเข้าสู่ระดับที่4นั้นสั้นกว่าที่ฉันคิดไว้มาก ดังนั้นฉันคิดว่าถึงเวลาที่เจ้าจะต้องออกไปเปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้น หลังจากนั้นไม่นาน5เมืองบนชายฝั่งตะวันออกจะเป็นเมืองหลัก การแข่งขันเทียนไห่กำลังจะเริ่มขึ้นนี่เป็นงานใหญ่ทุกๆ3ปีในหมู่พวกเขาคือการแข่งขันของปรมาจารย์หุ่นจักรกลปรมาจารย์ชุดเกราะต่อสู้ และปรมาจารย์วิญญาณ มีห้องตีเหล็กผู้ผลิตหุ่นนักออกแบบหุ่นช่างซ่อมเป็นต้นกิจกรรมการแข่งขันต่างๆแบ่งตามกลุ่มอายุได้แก่กลุ่มอายุต่ำกว่า15ปีกลุ่มเยาวชนอายุ 15-20 ปีกลุ่มผู้ใหญ่อายุ 23-30 ปี และกลุ่มที่มีอายุมากกว่ากลุ่มฉันจะให้คุณและมู่ซีเป็นตัวแทนสมาคมเหมืองเมืองไตของเราเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันตีเหล็กของกลุ่มเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า15ปี การแข่งขันเทียนไห่ถังอูหลินสนใจคำพูดเหล่านี้มากอาจารย์ฉันจะแข่งขันกับช่างตีเหล็กรุ่นเยาว์จากเมืองอื่นในการแข่งขันครั้งนี้หรือไม่ มู่เฉินพยักหน้าใช่ฉันมีเพียงงานเดียวสำหรับคุณที่จะนำแชมป์กลับมา ฉันเชื่อว่าอายุต่ำกว่า15ปีจะไม่มีช่างตีเหล็กคนใดที่ดีไปกว่าคุณคุณไม่ต้องการหรือไม่คุณต้องการสร้าง เงินมากขึ้นนี่เป็นโอกาสที่ดีรางวัลแชมป์คือ3ล้านเหรียญสหรัฐในขณะเดียวกันหากคุณชนะการแข่งขัน สมาคมจะให้รางวัลแก่คุณเป็นโลหะหายากมาตรฐานที่แตกต่างกัน10ชนิดด้วยวิธีนี้เมื่อคุณตีการฝึกวิญญาณในอนาคตคุณสามารถประหยัดเงินได้ โลหะหายากมาตรฐานที่เรียกว่าหมายถึงขนาด1ตารางฟุต ตกลงฉันจะฟังคุณ ถังอูหลินกระตือรือร้นที่จะลองอยู่แล้วตามที่อาจารย์มู่เฉินพูดถ้าการคว้าแชมป์ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นี่คือรายได้จำนวนมากอย่างน้อยเขาก็สามารถชำระหนี้ของครูอู่ได้โดยตรง มู่เฉินพยักหน้าการแข่งขันเทียนไห่เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ใน5เมืองของทะเลจีนตะวันออกหรือที่รู้จักกันในชื่อเทียนไห่ฉันเชื่อว่าครั้งนี้คุณจะเปล่งประกายและสร้างชื่อให้กับเมืองของเรา มู่ซีทำหน้าบึ้งและพูดว่าท่านพ่อแม้ไม่มีเขาข้าก็ทำได้ มู่เฉินเหลือบมองเธอและพูดว่าคุณทำได้แม้ว่าคุณจะเป็นผู้นำของคนรุ่นใหม่แต่ก็ยังมีผู้เข้าแข่งขันอีกหลายคนที่มีความแข็งแกร่งคล้ายกับคุณเฉพาะกับอูหลินที่อยู่รอบๆคุณเท่านั้นที่จะมั่นใจได้อย่างแน่นอน คุณทำงานหนักกันเถอะไปที่ห้องตีเหล็กก่อนเกณฑ์การเข้าร่วมสำหรับกลุ่มจูเนียร์ในครั้งนี้คือระดับกลางของร้อยหลอมหลังจากนั้นก็ขึ้นอยู่กับผลงานของคุณควรมีการประเมินหลายครั้ง งานฉลองของทะเลและท้องฟ้าการแข่งขันขอ ทั้งอูหลินจำคำเหล่านี้อย่างลึกซึ้งในใจของเขา ไปกันเถอะฉันจะให้การทดสอบแก่คุณมามู่ซีและเรียนรู้การตีเหล็กในปัจจุบันของอูหลิน น่าแปลกที่คราวนี้มู่ซีไม่แสดงการปฏิเสธมากนัก แต่พยักหน้าอย่างเชื่อฟัง ในห้องตีเหล็กมีเพียงทั้งสี่มู่เฉินเลือกโลหะหายาก2ชิ้นให้ถังอูหลินตีเป็นการส่วนตัวหนึ่งในนั้นคือ copper ท้องสีน้ำเงิน มู่เฉินตกใจกับผลลัพธ์ของเขาสาเหตุหนึ่งเป็นเพราะโลหะทองแดงท้องสีน้ำเงินที่หายาก สิ่งที่เขาไม่เคยพูดมาก่อนก็คือว่าหากทองแดงท้องสีน้ำเงินต้องการไปถึงอันดับ2ในพันการตีขึ้นรูป เกือบจะดีเท่ากับอันดับหนึ่งของโลหะหายากธรรมดาธรรมดาความยากนั้นเทียบได้ตามความเร็วนี้การพัฒนาของถังอูหลินในการตีเหล็กสามารถถูกจำกัดได้ด้วยพลังวิญญาณของเขาเท่านั้น ตอนนี้เขามีแหวนเพียงวงเดียวหากเป็นแหวนวงที่3มู่เฉินเชื่อว่าภายในเวลาไม่เกิน3ปีเด็กคนนี้จะสามารถเข้าสู่ระดับการฝึกจิตวิญญาณได้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามพลังวิญญาณมีข้อบกพร่องไม่มีทางที่จะโค่นต้นกล้าและส่งเสริมให้เติบโตได้ยิ่งถังอูหลินมีพรสวรรค์มากเท่าไหร่ มู่เฉินก็ยิ่งไม่กล้าใช้สมบัติทางธรรมชาติและทางโลกเพื่อพัฒนาการเพาะปลูกของเขาเพื่อไม่ให้โค่นต้นอ่อนและทำให้รากฐานของเขาไม่มั่นคงและเขาจะไม่สามารถบรรลุผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในอนาคต ความแข็งแกร่งคืออะไรสิ่งที่ถังอูหลินแสดงออกมาคือความแข็งแกร่ง พรสวรรค์ของเขาในการตีเหล็กแม้แต่อัจฉริยะระดับแนวหน้าอย่างมู่เฉินก็สามารถอธิบายได้ว่าเป็นสิ่งที่เขาได้เห็นในชีวิตของเขาเท่านั้น การตีขึ้นรูปเริ่มต้นขึ้น ถังอูหลินเคาะค้อนเงินพันปลอมลงบนทองแดงที่กำลังตั้งท้องด้วยมือซ้ายทำเสียงดิงดิงดิง3 ครั้งและผลของค้อนซ้อนก็ปรากฏขึ้น หูของเขาขยับเล็กน้อยและในเวลาเดียวกันแสงสีม่วงจางๆก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของเขา การตีทองแดงท้องสีน้ำเงินนั้นยากจริงๆถังอูหลินเกือบจะจับมันไม่ได้เมื่อเขาปลอมมันครั้งก่อน ดังนั้นเขาจึงใช้รูม่านเวทมนต์สีม่วงของเขาทันทีที่เขาขึ้นมา หลังจากที่ถังอูหลินทุบชิ้นส่วนของทองแดงที่ตั้งครรภ์สีน้ำเงินลวดลายบนมันก็เปลี่ยนไปอย่างแปลกประหลาดเหมือนกับคลื่นน้ำที่กระเพื่อมโบกไปมาตลอดเวลา นี่เป็นเหตุผลที่สำคัญที่สุดว่าทำไมทองแดงท้องสีน้ำเงินจึงยากต่อการปลอมแปลงโครงสร้างภายในของมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ก่อนที่จะถูกบีบอัดด้วยการตีขึ้นรูปนภันหากไม่ดีทองแดงท้องสีน้ำเงินที่หายากสักชิ้นก็จะไร้ประโยชน์ ดังถังอูหลินไม่หยุดมากนักทันทีที่มือซ้ายของเขาตรวจสอบเสร็จ ค้อนหนักในมือขวาของเขาก็ฟาดลงมาอย่างโจ่งแจ้งและกระแทกทองแดงที่ตั้งท้องสีน้ำเงินอย่างรุนแรง เปลือกตาของเซนอยู่กระตุกเร็วมากเขาไม่จำเป็นต้องทำการสังเกตเพิ่มเติมหรือไม่เขาถามตัวเอง แม้ว่าเขาจะเป็นช่างตีเหล็กระดับ6เขาจะต้องสังเกตอย่างน้อย3 นาทีก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะวางค้อนอย่างไรแต่เขาก็ไม่หยุดเลย ทันทีหลังจากนั้นถังอูหลินก็เริ่มต้นการตีเหล็กค้อนเงินปลอมหนัก 1,000 คู่กระพือขึ้นและลงในมือของเขาน้ำหนักหลายร้อยกิโลกรัมเหมือนฟาง ผลของการซ้อนค้อนเองเสียงของค้อนที่ตกลงมาไม่เพียงแต่มีจังหวะที่แปลกประหลาดเท่านั้น มันคือเหมือนฝนกระทบกล้าไม้ราวกับว่าช่างตีเหล็กหลายคนกำลังตีเหล็กในสภาพแวดล้อมเดียวกันในเวลาเดียวกัน อารมณ์ของมู่ซีที่มีต่อถังอูหลินได้เปลี่ยนไปแล้วในวันนี้และสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงคือความแข็งแกร่งของถังอูหลิน เมื่อคนแข่งขันกับคนอื่นและความแข็งแกร่งของพวกเขาด้วยกว่าเล็กน้อยพวกเขาจะอิจฉาแต่เมื่อช่องว่างในความแข็งแกร่งกว้างขึ้นถึงระดับหนึ่งความหึงหวงจะหายไปแทน มู่ซียังไม่ได้เป็นช่างตีเหล็กระดับ3อย่างเป็นทางการและเธอยังคงดิ้นรนในการตีเหล็กนับพัน ในขณะที่ถังอูหลินได้เข้าสู่อาณาจักรระดับ4อย่างโจ่งแจ้งช่องว่างดังกล่าวไม่สามารถลดลงได้ใน1หรือ2วันของ ดังนั้นเมื่อเธอเห็นว่าถังอูหลินสามารถสร้างเซียนทองแดงตั้งครรภ์สีน้ำเงินให้อยู่ในระดับที่2ได้ความคิดเปรียบเทียบในใจของเธอก็จางหายไปมาก เมื่อฉันเห็นถังอูหลินอีกครั้งฉันให้ความสนใจกับส่วนอื่นๆของเขามากขึ้นตัวอย่างเช่นเมื่อเธอเห็นถังอูหลินในวันนี้ปฏิกิริยาแรกของเธอไม่ใช่ว่าผู้ชายที่น่ารำคาญมาอีกแล้วแต่เป็นผู้ชายตัวเล็กคนนี้ที่ดูดีทีเดียว แม้แต่มู่ซีก็ไม่ได้สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจเช่นนี้แน่นอนแม้ว่าเธอจะสังเกตเห็นเธอก็ไม่ยอมรับมัน ดวงตาของมู่เฉินเหมือนฟ้าแลบและเขาจ้องไปที่ชิ้นทองแดงสีน้ำเงินเขาพบว่าแม้ว่าถังอูหลินจะทิ้งค้อนอย่างรวดเร็วแต่ทุกครั้งที่เขาทิ้งค้อนเขาก็กระแทกตรงกลางของระลอกคลื่นทองแดงสีน้ำเงินพอดี นี่คือกรณีที่มีค้อนแม้กระทั่งผลกระทบของค้อนซ้อนบางครั้งเพื่อให้ผลกระทบของค้อนซ้อนตกลงบนมันอย่างสมบูรณ์ เขาจะดึงค้อนเงินหนักพันขัดเกลาเล็กน้อยหลังจากตอกซึ่งไปถึงเป้าหมายที่แม่นยำแล้ว ลักษณะของทองแดงที่ตั้งครรภ์สีน้ำเงินดูเหมือนจะถูกควบคุมโดยเขาอย่างสมบูรณ์ วินาทีต่อมามู่เฉินก็สังเกตเห็นประกายลาเวนเดอร์ในดวงตาของถังอูหลินซึ่งดูเหมือนจะ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่แปลก